สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับถนอมศักดิ์ Channel เช่นเคยครับพี่น้องครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทาง เพจ ทะเลก็มีชีวิตด้วยนะฮะนะครับผม สวัสดี FC ทาง Facebook Instagram ด้วยนะครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่าน วันนี้ถนอมศักดิ์ Channel ก็จะ เอาวิวทะเลในช่วงเช้านะครับของหาด แสงจันทร์จังหวัดระยองนะครับ มาให้รับชมนะครับ นี่นะฮะ มีนกนางแอ่น บินหาเหยื่อนะช่วงเช้าพระอาทิตย์ก็ ขึ้นช่วงนี้ก็เป็นเวลา7 โมงนะครับ7 โมงนะครับ ก็มีเมฆเยอะ นะพระอาทิตย์ก็ บิน ขึ้นเริ่มขึ้นเมฆเยอะบังหน่อยก็ได้แสงนะครับนกนางแอ่นมันบินหาเหยื่อครับคุณผู้ชมดูนะเพียบเลย ดูนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่นะครับ แสดงว่าแถวนี้แมลงเยอะนะแมลงเยอะ นะครับ ดูนะครับ โอ้บินมาเยอะแยะเลยนะครับเนี่ย เป็นนกนางแอ่น ที่เขาเลี้ยง ที่มันไปทำรังแล้วก็ เอารังมันไปขายนะก็คือเป็นนกชนิดนี้นะครับรังมันก็ทำด้วยน้ำลายของตัวนกเองนะครับเนี่ยฮะ ซึ่งเชื่อกันว่ากินแล้วก็จะบำรุงร่างกายประมาณนั้น เป็น อาหารชั้นเลิศนะแพงด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าแพงตอนที่เขาไปขึ้นเอาหรือเปล่า เพราะว่ามันไป ทำรังบนถ้ำบนอะไรเวลาปีนเอามันเอายากนะ <laughs> น่าจะแพงด้วยจุดนั้นด้วยนะครับนะ ก็ไม่รู้ว่าทางทีมวิจัยเขาวิจัยออกมาว่าเป็น อาหารที่บำรุงร่างกายนะครับ คือรังนกนางแอ่นนะครับ คือนกพวกนี้แหละครับเนี่ยนะ ก็บางที่เขาก็จะทำเป็นตึก แล้วก็เปิดเสียงล่อ ร้องเป็นเสียงนกนางแอ่นเปิดซาวเสียงออกมาเลยนะเปิดซาวเสียงของนกนางแอ่นเลยนะครับ เนี่ยนะฮะ ก็จะให้ดูวิวทิวทัศน์ของทะเลของจังหวัดระยองนะครับหาดแสงจันทร์ เดี๋ยวผมจะพาลงไปเดิน ที่เขาทำเดินไว้เนี่ยฮะนี่ครับ <laughs> เดี๋ยวพาลงไปเดิน นะครับ ครับเป็นสะพานพลาสติก แกนลอนน้ำนะครับดูครับ เหมือนทาง คลื่นนะครับเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมเดินไปคุณผู้ชมไป นะครับพามาเดินนะครับเป็นลูกคลื่น ดึบดับดึบดับเลยนะคุณผู้ชม เฮ้ย เฮ้ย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 โอ้โห เอ้ยเอ้ยเอ้ย มันก็ยวบยาบไปตามคลื่นนะครับเนี่ย มันยวบยาบไปตาม <laughs> ยวบยาบไปตามคลื่นเลยนะครับ อ่ะมาครับมา ยวบยาบไปตามคลื่นเลยนะ ทำให้ประชาชนนักท่องเที่ยว ได้เดินออกมาชมวิวทิวทัศน์ ของทะเลเป็นหาดแสงจันทร์ครับมันเป็นเสี้ยวจันทร์ มันเป็นเสี้ยวจันทร์เหมือนพระจันทร์เสี้ยวนะครับพอเลยเรียกว่าหาดแสงจันทร์หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่เสี้ยวจันทร์เพิ่งจะเกิดขึ้นนะครับไม่น่าจะนั่นนะครับ น่าจะเป็นชื่อคนซะมากกว่ามั้งครับหาดแสงจันทร์โอ้โหดูลูกขึ้นลูกนี้ครับ โอ้โห นี่ ก็แน่นหนาดีนะครับแน่นหนาร้อยด้วยเชือกอย่างหนาเลย มีเป็นรอยต่อเป็นหมุดต่อ นะครับแต่ละอันแต่ละอันเนี่ยเขาจะใช้หมุดต่อ ลักษณะนี้นะครับหมุดต่อ นะหมุด ล็อกไม่ให้มันหลุดออกจากกันประมาณนี้ เป็นลูกเต๋า เอามาเรียงต่อๆกันเหมือนจิ๊กซอว์นะครับเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมออกมาเดินชม นี่นะปลายทะเลเลยนะครับ ใช้เชือกเส้นใหญ่มากนะครับนี่มาลอยอยู่เนี่ยเชือกตัวนี้เป็นเชือกล่ามนะครับ ดูนะครับนู่นเลยครับโอ้ <laughs> ดุบดับดุบดับเลยครับคุณผู้ชม <laughs> โอ้เฮ้ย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 โอ้โยกยาบโยกยาบเลยครับคุณผู้ชมสนุกดีเหมือนกันนะครับเนี่ยนะ สนุกดีเหมือนกัน <laughs> ครับผม มาก็พอได้เดินชมครับ เป็น ทำไว้เพื่อนักท่องเที่ยวนะครับนี่ครับมันกระดึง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 ครับ <laughs> โอ้โหนะครับดูหนทาง พอได้เดินเที่ยวครับนี่นะ เอาวิวชายทะเลมาฝากนะครับ ขึ้นฝั่งแล้วครับคุณผู้ชม มาเลยครับ เอาไว้ให้นักท่องเที่ยวเดิน ลงมาเที่ยวนะครับนี่ครับ แลนด์มาร์คของหาดแสงจันทร์ครับผม นะครับ ก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ นะครับสวยงามครับผม ทอดยาวลงไปพอได้เดินลงไปเที่ยวอยู่ครับ ครับผมคลิปนี้ก็เอา วิวชายหาดของหาดแสงจันทร์จังหวัดระยอง มาให้ FC ทุกคนทุกท่านได้รับชมนะครับ พามาดู ทางเดินลงไปกลางทะเลนะครับ ของหาดจังหวัดระยองนี่นะครับนี่นะครับผมก็ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผมวันนี้ก็เอานกนางแอ่นกับทางเดิน ลงไปทาง ลงไปเที่ยวกลางทะเลมาให้รับชมนะครับ ของหาดแสงจันทร์จังหวัดระยองนะครับผม กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ถนอมศักดิ์ Channel ขอกล่าวว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ